ไส้เดือนเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์มาดูกันไส้เดือนมีสองเพศในตัวเดียวกันมันจิงแพร่พันธุ์ได้เร็วแค่สองสัปดาห์ไส้เดือนก็จะเพิ่มขึ้นอย่างมากมายไส้เดือนกินดินเป็นอาหารกินมากถ่ายมากมูลไส้เดือนเต็มไปด้วยธาตุอาหารและการชอนชแต่ละครั้งก็ยังทำให้ดินโปร่งร่วนซุย ชุ่มชื้นอยู่เสมอพืชพันธุ์ของเกษตรกรก็จเจริญเติบโตอย่างอุดมสมบูรณ์แต่ถ้าดินที่เป็นอาหารของไส้เดือนโดนสารเคมีละดินก็เสียไส้เดือนก็จะหนีไปจำศีลอยู่ใต้ดินลึกๆจนกว่าดินจะดีถึงจะกลับมาอีกครั้งหยุดสารเคมีเรียกไส้เดือนกลับมาทําให้ดินดีอีกครั้งเชื่อพลังของดินที่ดีทอช